สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนพับกระเป๋าใส่เหรียญสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย เปิดแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะใส่บัตรก็ได้นะคะ บัตรนัก โอเคค่ะ พอทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพับปิดไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ